To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
ไอ้นี่ตึงแน่เลยไอ้เหี้ย skin เวลพาร์ท เฮ้ยลืมรับ quest แล้วว่ะเวลพาร์ท
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับอาร์โอวี
อย่าไปหวั่นเลยวะน้อง อย่าหวั่นไหว
ดูแลป้อมศัตรูไปด้วยกัน
เหี้ยล่างโดนว่ะ
The sea.
เฮ้ยน้องเจน สวย เติม damage ดีจัดเลยทีมเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
When my mother wakes, we shall go for a swim in the coral garden.
คนเยอะ มีเยอะหรอกตัว เดียวไหวปะ ไหวน้องพี่กำลังไป ล้อหลอกไปไหวไหวไหว สวยไอ้หนึ่งมือพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันแดดมาแล้ว
ถอย
<laughs> กูว่าช่วยมึงไม่ได้น้อง นี่ได้มอบแล้ว กูช่วยมึงไม่ได้น้อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
รวมตัว
Stay vigilant.
skill ultimate
นาคอสอยู่นี่
พร้อมแล้ว
เข้าหมดอะไม่สนหรอกทงแทงยังไงถึงหมด แบดบอย ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่กูตีไม่ได้เลย ติดอะไรวะ งักเออ อารมณ์เหมือนโดนสตันมีหน้าไงไม่รู้เมื่อกี้ เข้าไปตีไม่ได้เลยเลย แชร์รี่โลหมอเนี่ย ไอดีเอาเลย ไอดีออฟ เยี่ยมตึงยังวะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
กูตายเออออกไม่ได้ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ เช้าวันเนี้ย <laughs> เช้าตรงไหน เรียกกูตาย
Chore.
โจมตี
My mother wakes,
เจนาคอส เจ็บเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
we shall go for a swim in the coral garden. May I?
นาคอสอยู่
Shall drown in fear!
จะรออะไรกันล่ะ
กำลังไป
ไปกันเลยสิวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ออกวะ ไอ้กูโดนโดนถอย
โอ้ย สัตว์เอ้ย
นิ้วกูไม่ถึงเลย
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
อันนี้ก็เพิ่งตื่นมา stream ครับยังไม่ได้นอนเลยครับ
My
ยังเพิ่งตื่นมา stream อะไรยังไม่ได้นอนเลยไอ้กำลังไปรับ ไหวปะเนี่ย โหเพื่อนเอาสุดจัดนะน้องเอ้ย นึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาน้อง
คนอย่างพี่นะไม่แพ้หรอก นี่พี่ออมมือให้
คนน้องเอ้ยกูไม่น่ามา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เมื่อกูดีอย่างนานยื้ออย่างนาน ได้หมดนะ สวย กูบอกแล้วกูเป็นป่ารับตีน น้องเอ้ย กูไม่น่ามาเลยน้องเอ้ยเพราะความห่วงใย แล้วก็ทารอนทารอนอันหนึงเล่มหนึ่ง ตึงเลยเพราะมันจะฟันเร็วขึ้นไง
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
ไปแล้วกูออกไม่ได้
That shall be my next chore.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยกำลังไปน้องไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว น้อง เฮ้ยพี่ไปพี่ไปน้องสวยสวยได้ต่อได้ต่อฟันต่อสวย สวยจัด ไอ้เหี้ยตัดไม่โดนสวย กลุ่มกูพังวะกูฟันไม่โดน สวยจัด แต่ แต่พี่เล่นอาเรนทีเลือดขึ้นหน้าตลอดอ่ะเหี้ยแบบเปรี้ยวอ่ะ กำลังไปกำลังไปกัน
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้า ทำไมไปตายงั้นน่ะ
The sea gave me a life to live and an oath to keep.
เฮ้ยเทล เทลมันซ้อนน่ะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้โหกูตายพายุพิตา
Defeated.
เออกูโดนเปิด กูเป็นป่าตัวเปิดน้อง แล้วไม่มีใครตายด้วย
He has been defeated.
ตัวไหนเล่นไปเฉิดไปน้อง ในบน มันไปเติมนะ
An enemy has been defeated.
Sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
จากใครมีเอาไหนวะ
That shall be my only choice.
Shut down.
ยาวไปยาวไป ไอ้นี่อยู่กลางนะไอ้นี่กำลังไป
Mount Orphean is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
ไป
Dragon has been defeated.
ไอ้เพื่อนว่าไม่รวมอีก
Team has destroyed a tower.
ไอ้เพื่อนกูจะจบให้ได้เลย ใจคอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา เพื่อนกู
The sea gave me a life to live
เพื่อนเราใจร้อนว่ะ เอ้ยยิบหายแล้วอเลนกูหลุดเดี่ยวโรน
and an oath to keep.
โด
An ally has been defeated.
โอ้ย เฮีย น้องเข้าไปได้ไงวะนะจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะน้อง โอ้โหมึงยังคิดไม่ได้โอ้โห มึงก็เดือดเกิน เอานาคอสเดี๋ยวมั้ง
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
รอมามันมาแน่มันมานี่แน่
That shall be my only choice.
เฮ้ยนาคอสจะตายไปไปโอเก็บงานหน่อยไป ตายเอ้ย เดี๋ยวกูดักเอง มันจะเข้าป้อมแน่ เดี๋ยวกูดักเองมันมาแน่
An ally has been defeated.
ตาย
Has been defeated.
เอ้าทำไมเพื่อนกูตายวะเนี่ย
You have defeated an enemy. Double kill.
เอาเพื่อนทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ไม่ตายใช่ <laughs> มันจะไม่จบเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันเห็นมันเห็นแดดมา แดดมาแดดมา ไอ้นาคอสอยู่พุ่งขวาเว้ยแอลขวา เอ้ยเอ้ยปิดบัฟว่ะ มันจะล่อให้เราตาม อยู่ขวาเปล่า
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
กูโดน โอ้ยเหี้ยแรงจัด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตาย ตาย ไม่ไหววะนะน้องไม่ไหวก็อย่าฝืนนะแต่พี่ว่าไหวปะ ไหวน้อง
Double kill.
อย่ามันกลับบ้านอย่ามันกลับบ้าน ตีบ้านตีบ้านจบจบจบ
สวย